คนที่สมองส่วนนี้มีปัญหาหรือว่าพัฒนาไม่เต็มที่เขากลับมองว่าพฤติกรรมบางอย่างที่มันดูจะไม่มีอะไรมันกลายเป็นภัยคุกคามของเขา กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอฮะวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเยาวชนพี่หมอได้มาดูซีรีส์ของ Netflix เรื่องนึงนะฮะชื่อว่า Juvenile Justice นั่นเองนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับน่าจะเป็นนางเอกแหละหรือว่าเป็นตัวนำของเรื่องนะฮะเป็นผู้พิพากษาศาลเยาวชนนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเยาวชนที่กระทำความผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการก่ออาชญากรรมการฆ่าคนตายการลักทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีความผิดเพียงแต่ว่ากฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าเยาวชนที่อายุต่ำกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่จะได้โทษลดหย่อนตามกันไปนะครับอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยแต่ก่อนนะครับบอกว่าถ้าเกิดเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบปีนะครับถ้ากระทำผิดเช่นสูงสุดเลยคือฆ่าคนตายไม่ต้องรับผิดนะครับได้แค่ตักเตือนแต่กฎหมายไทยได้เพิ่งแก้ไปนะครับสดๆร้อนๆนะฮะก็อาจจะไม่สดมากแต่ก็ใหม่อยู่จากสิบปีเป็นสิบสองปีนะครับว่าถ้าเกิดอายุต่ำกว่าสิบสองปีไม่ต้องรับผิดใดๆนะครับแต่ถ้าเกิดอายุมากขึ้นมากขึ้นก็อาจจะมีโทษเช่นเข้าสถานพินิจกี่ปีก็ว่าไปนะฮะแล้วก็จะจะค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนั่นเองแต่ตราบใดที่ยังเป็นเยาวชนอยู่ระดับโทษไม่เท่าผู้ใหญ่แน่นอนอ่ะสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็จะมีคำถามมาถามทุกคนนะฮะหลายคนก็ถามพี่หมอนี่แหละแล้วก็เห็นหลายๆกระทู้นะครับก็มีการพูดเกี่ยวเรื่องนี้เยอะมากว่าในด้านกฎหมายเนี่ยมันเหมาะสมแล้วหรือยังกับการที่เยาวชนเหล่านี้กระทำความผิดโดยเฉพาะความผิดอุกฉกรรจ์แบบรุนแรงมากๆเช่นฆาตกรรมเขาสมควรจะได้รับโทษหรือไม่หรือว่าไม่สมควรได้รับโทษเลยหรือว่าจะแค่ลดหย่อนโทษก็พออันนี้ฝากไว้ให้คิดเฉยๆใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องโทษนะครับว่าเอ๊ะจะเพิ่มบทลงโทษลดบทลงโทษหรืออยากจะปรับยังไงลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างพร้อมเหตุผลนะครับอยากจะลองอ่านของทุกคนเหมือนกันแต่วันนี้พี่หมอจะมาพูดในมุมของการแพทย์ครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเป็นทางการแพทย์ล่ะเรามองยังไงเราคิดว่ามันเหมาะสมหรือไม่กับการให้แบบบทลงโทษไม่เยอะเท่ากับผู้ใหญ่ ในเชิงการแพทย์นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสมองก่อนนะครับสมองส่วนนี้พี่หมอเคยพูดมาในหลายคลิปเหมือนกันนะครับมันคือสมองส่วนหน้าครับผมหรือว่าเราเรียกว่า prefrontal cortex นั่นเองนะครับ prefrontal cortex อยู่ตรงไหนบ้างนะครับเอารูปนี้ขึ้นมาครับรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่าสมองส่วนหน้านั้นมีตัวเลขตัวเลขตัวเลขอยู่นะครับตัวเลขทางนี้ทางการแพทย์เราเรียกว่า Brodmann area นะครับที่จะบอกว่าแต่ละจุดแต่ละเลขนั้นน่ะทำหน้าที่หรือทำฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับอ่าคือสมองทั้งส่วนอ่ะมันก็จะมีหลายๆฟังก์ชันคือแต่ละแต่ละหยักแต่ละกลีบแต่ละอย่างเงี้ยของสมองเราอ่ะมันจะมีฟังก์ชันแบบบอกค่อนข้างชัดเจนเลยฮะอ่ะอันนี้เป็นชื่อเรียกของตำแหน่งนะครับอ่ะประมาณนี้เลยเดี๋ยวขึ้นค้างไปก่อนนะฮะจะได้แบบดูกันยาวๆนะครับอ่ะตอนนี้ก็เห็นไหมตามตัวเลขต่างๆนะครับก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไปนะฮะอันนี้พี่หมอขอไม่ลงลึกแล้วกันนะฮะแต่แต่แต่แล้วตามเลขเหล่านี้นะทำฟังก์ชันอะไรตัวเลขเหล่านี้ทำฟังก์ชันอะไรบ้างเอาแบบสรุปง่ายๆเลยนะครับในของสมองส่วนหน้าตรงเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับ cognitive control function ถ้าพูดถึง cognitive function คืออะไรมีใครเคย เห็นบททดสอบอันนี้ป่ะบททดสอบบุคลิกภาพบททดสอบบุคลิกภาพอันนี้นะครับก็จะมีการแบ่งเป็นแบบแต่ละด้านนะฮะมันจะเป็นด้านเกี่ยวกับการตัดสินใจการใช้เหตุผลหรืออะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะมีแบบตัวย่อของเขาเป็น S E S I N E N I part นี้ยังไม่พูดถึงเหมือนกันแต่หลายคนอาจจะเคยได้ยินถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการแบบแบ่งบุคลิกภาพตามนิสัยต่างๆหรือว่าตามอะไรพวกนี้นะฮะก็เอาไว้คลิปนี้ถึงแสนวิวเดี๋ยวทำให้แน่นอนนะฮะแต่พวกนี้มันจะเป็นตัวที่บ่งบอกลักษณะนิสัยของแต่ละคนฮะที่ทำให้นิสัยแต่ละคนมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันไปนะครับอยู่นี่เลยสมองส่วนหน้าซึ่งมันไม่ใช่แค่บุคลิกภาพหรือว่าความคิดการตัดสินใจแต่รวมถึงการคิดอย่างมีเหตุผลแล้วก็การตัดสินใจด้วยครับอ่ะตรงเนี้ยภาษาไทยเราใช้คำว่าการยับยั้งชั่งใจยับยั้งชั่งใจเช่นอะไรเช่นสมมุติว่าเราโดนคนอื่นชนหรือเราไปเดินชนคนอื่นเราก็อาจจะแค่แบบอ่ะโอเคขอโทษครับอะไรอย่างเงี้ยหรือคนอื่นมาเดินชนเราเราดูว่าเขาเดินชนเราอาจจะไม่ตั้งใจอ่ะเราก็อาจจะให้อภัยเขาอะไรประมาณนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการมีความยับยั้งชั่งใจตัดสินใจอะไรประมาณนี้ซึ่งสมองส่วนหน้าเราอ่ะจะเป็นตัวควบคุมตรงนี้ฮะตรงนี้จะเป็นส่วนที่พัฒนาเจริญมากที่สุดของมนุษย์เลยก็ว่าได้คือสมองตรงข้างหน้าแต่กลับกันเจริญมากสุดแต่ใช้เวลาในการพัฒนานานที่สุดนั่นเองนะฮะนั่นหมายความว่ากว่ามันจะเจริญเต็มที่ก็อายุเราก็มากแล้วถามว่าเจริญเต็มที่เมื่ออายุเท่าไหร่เมื่ออายุยี่สิบปีครับนะดังนั้นในทางกฎหมายที่เขาบอกว่าเอ้ยทำไมบรรลุนิติภาวะต้องอายุเลขยี่สิบใช่ป่ะเห็นบางทีแบบเอ้ยดื่มแอลกอฮอล์สิบแปดก็พอไหมหรือว่าบรรลุนิติภาวะทำไมต้องเลขยี่สิบส่วนหนึ่งอ้างอิงมาจากทางการแพทย์ครับก็คือตรงนี้เพราะว่าสมองส่วนของ prefrontal cortex เนี่ยจะเจริญเต็มที่เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นั่นเองครับนั่นหมายความว่าเขาคงคิดว่าการคิดหรือว่าการตัดสินใจหรือว่าการยับยั้งชั่งใจในการทำอะไรต่างๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นการกระทำผิดหรืออะไรก็แต่มันจะครบสมบูรณ์แล้วหมายความว่าเขาต้องมีสติคิดแล้วแหละว่าสิ่งที่ทำดีหรือไม่ดีนะฮะเขาก็เลยตัดกันที่เลขยี่สิบอ่าเป็นการแบบอิงทางการแพทย์ขึ้นมานะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กๆล่ะสมองส่วนนี้พัฒนาไหมพัฒนาเหมือนกันครับแต่ว่าพัฒนาช้าเร็วไม่เท่ากันดังนั้นในการคิดอย่างมีเหตุผลหรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างของเด็กรวมถึงเด็กวัยรุ่นอาจจะไม่เหมือนผู้ใหญ่ซะทีเดียวทำไมเขาบอกว่าเด็กวัยรุ่นรู้สึกแบบทำอะไรก็บ้าระห่ำเด็กวัยรุ่นทำอะไรแบบไม่ค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังไม่คิดถึงผลที่จะตามมาหรือว่าเด็กวัยรุ่นคึกคะนองนู่นนั่นนี่หรือบางทีถ้าบางคนรุนแรงหน่อยแค่มองหน้ากันก็หาเรื่องต่อยกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วทางการแพทย์มันก็พอมีเหตุผล support ครับเพราะอะไรถ้าเกิดเราโตละสักแบบยี่สิบปีบริบูรณ์หรือว่าพัฒนาสมองส่วนนี้พัฒนาไปเรียบร้อยแล้วเราอาจจะรู้ว่าโอ้แค่การมองหน้ากันอาจจะไม่มีอะไรอ่ะเพราะมองหน้าเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวจะเดินชนกันก็เลยมองเพื่อจะได้เดินหลบหรือว่าบางทีเดินชนเดินกระแทกอ่ะคนมันเบียดกันเดินชนก็เอาขอโทษครับอ่ะเรารู้ว่าเราต้องขอโทษอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดสมองส่วนนี้มันยังพัฒนาไม่เต็มที่จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็มีการทดสอบมานะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่เด็กเหล่านั้นคิดหรือว่าคนที่สมองส่วนนี้มีปัญหาหรือว่าพัฒนาไม่เต็มที่เขากลับมองว่าพฤติกรรมบางอย่างที่มันดูจะไม่มีอะไรมันกลายเป็นภัยคุกคามของเขาเช่นการเห็นเขามาจ้องหน้าสำหรับคนที่ตรงนี้ยังคิดไม่ได้มันจะเหมือนประมาณว่าเขาคือศัตรูเขาจะจ้องเข้ามาทำร้ายเราถ้าเราจะโดนใครทำร้ายเราก็เลยต้องป้องกันตัวเองก่อนด้วยการซัดหน้าแม่งเลยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็อาจจะไม่ได้คิดนะแต่ว่ามันมาจากแบบในสมองเลยอะคือแบบแล่นขึ้นมา แฟบแล้วก็แบบแม่งซัดเลยอ่าอะไรประมาณเนี้ยซึ่งในส่วนหน้าอย่างที่บอกไปพัฒนาเร็วช้าไม่เท่ากันฮะถามว่าเร่งได้ไหมก็อาจจะเร่งไม่ได้เพราะมันอยู่ที่พันธุกรรมนะฮะดังนั้นสมองส่วนนี้จะพัฒนาเร็วหรือพัฒนาช้านู่นครับพ่อแม่เลยครับ <laughs> ถ้าพ่อแม่พัฒนามายังไงนะครับลูกก็พัฒนาอย่างนั้นแหละฮะนะแล้วถ้าเกิดลูกดูพ่อแม่แล้วย้อนกลับไปถึงปู่ย่าตายายก็ได้นะเออดังนั้นถ้าเกิดเราได้รับการถ่ายทอดตรงนี้มาจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่น ก็ไม่แปลกนะครับที่บางทีการเจริญของสมองส่วนนี้การคิดการตัดสินใจลูกจะมีความคล้ายพ่อแม่อยู่พอสมควรนะฮะแล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้สามารถหล่อหลอมโดยสังคมได้ไหมคำตอบคือมันพอได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นตราบใดที่สมองตรงนี้มันยังไม่พัฒนาเต็มที่นั่นหมายความว่ามันจะมีสิ่งเร้าภายนอกหรืออะไรก็ตามมากระตุ้นเขาทำให้เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างมีเหตุผลมากเพียงพอแล้วประเด็นอยู่ตรงไหนล่ะประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าถ้าสมมุติพ่อแม่สมัยเนี้ยคือนึกอะไรไม่ออกใช่ไหมบางทีก็แบบตีไว้ก่อนตีลูกตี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 ถามว่าเด็กเหล่านี้เขาจะรู้ไหมเขาค้นพบว่าเด็กที่มีการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวเด็กเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงนี้กับคนอื่นต่อไม่ว่าคนนั้นจะโตแล้วและใช้กับลูกกับเมียตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่สังเกตได้ถ้าย้อนไปในอดีตใช้เขาส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเก็บข้อมูลมาเขาพบว่าโดนมาแบบไหนมักจะทำแบบนี้กระทำต่อเกิดอะไรขึ้นล่ะเพราะว่า prefrontal cortex เขาเกิดการเรียนรู้ครับประมาณว่าเขาตอนนั้นอ่ะอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรผิดตัวเองโดนลงโทษแบบนี้โดนกระทำให้เราเจ็บแบบนี้มันคือการลงโทษที่เราทำความผิดอะไรเขาอาจจะแยกไม่ได้นะตอนนั้นต่อให้พูดไปแล้วตอนนั้นเขาอาจสมองอาจจะไม่รับฟังหรือไม่เข้าใจสมมุติเขาตีความไปว่าสิ่งนี้คือความรักและเขาอยากจะมอบความรักนี้ให้คนอื่นเขาก็อาจจะนำความรุนแรงนี้ไปกระทำกับคนอื่นต่อให้รู้สึกว่าเอ้ยนี่คือฉันแสดงความรักกับคุณนะหรือว่าการแสดงออกถึงความไม่พอใจเช่นโหสีหน้าโกรธขึงขังเลยเราก็แบบหืมใช้ความรุนแรงกับเยาวชนเหล่านี้แล้วเขาก็จะจดจำว่าหากคนคนหนึ่งไม่พอใจอะไรเราต้องใช้กำลังเหล่านี้ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ว่าฉันไม่พอใจก็เลยอาจจะเป็นการนำพามาสู่ว่าเอ้ยเวลามีปัญหากันในแบบโรงโรงโรงเรียนหรือว่าระหว่างสถาบันอะไรพวกเนี้ยทำไมแบบเฮ้ยวัยรุ่นหุนหันพลันแล่นจังแค่มองหน้ากันทีเดียวแม่งถึงกับต้องทำความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดจากสภาพแวดล้อมได้ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้นะครับในคนที่สมองส่วนหน้ามีปัญหาไอ้ส่งตัวเนี้ยการคิดอย่างมีเหตุผลน่ะมันจะมีปัญหาอะไรตามมาบ้างอ่ะสมมุตินะถ้าตรงนี้มีปัญหาบางทีเราแกจะสามารถเจอคนที่แบบเดินไปข้างนอกปุ๊บว้าวฉันอยากจะแก้ผ้าเดินออกไปอยากจะแบบชุบชุบชุบให้ใครดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะแบบไม่มีความยับยั้งชั่งใจในตรงนั้นด้วยนะครับหรือกระทั่งมันมีเกมอยู่เกมหนึ่งครับที่เขาเอาไว้เช็คสติปัญญาหรือว่าเอาไว้เช็คการคิดอย่างมีเหตุผลนะครับมันจะมีชื่อเกมว่า London Tower นะครับหรืออีกชื่อเกมหนึ่งนะครับก็คือ Lucas Tower นั่นเองนะครับมันคืออะไรอย่างในคลิปนี้ครับผมอย่างคลิปเรื่องนี้นะครับมันเป็นคลิปของเรื่องอ่า Planet of the Apes นะฮะก็จะเป็นตอนที่มีลิงเขามีการสลับไอ้แท่นวางจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับไปมานะฮะดังที่เห็นในคลิปเลยนะตอนนี้ก็คือ การขยับไอ้รูปเกมเหล่านี้มันเป็นการต้องใช้ตรรกะเหตุผลหรือความคิดครับว่าเอ๊ะมันจะต้องเรียงลำดับยังไงเพื่อให้ไอ้ฐานที่กว้างที่สุดค่อยๆไล่ระดับขึ้นมาอ่าเขาต้องคิดว่าเอ๊ะต้องโยกอันนี้มาใส่อันนั้นมาใส่อันนี้อะไรประมาณนี้ถึงจะสำเร็จได้อ่าซึ่งตัวเนี้ยคนที่ฟังก์ชันตรงนี้เสียเขาแทบจะเล่นเกมนี้ไม่ได้เลยครับหรือว่าทำไม่ได้เลยนะซึ่งมันยากมากสำหรับคนที่การแบบสมองส่วนหน้าเนี่ยมันมีปัญหาอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับว่าเอ๊ะตรงเนี้ยนอกจากเรื่องของอารมณ์หุนหันพลันแล่นการคิดอย่างมีเหตุผลก็มีส่วนตรงนี้ด้วยเช่นกันฮะดังนั้นอันนี้พี่หมออธิบายไปแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมเป็นอะไรยังไงถึงมันต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เด็กพัฒนาอะไรยังไงนะฮะทีนี้พอฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างจากที่ตอนคิดไว้ตอนแรกเมื่อกี้ว่าเอ๊ะมันสมควรไหมที่จะลงโทษหรือไม่ลงโทษยังไงถ้าเป็นพี่หมอนะอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับไม่ได้แบบบอกว่าเป็นหมอทุกคนจะคิดอย่างนี้แต่พี่หมอแค่คิดเฉยๆว่าลงโทษมันต้องมีบทลงโทษกันบ้างแหละนะครับแต่ว่าต้องทำให้เขารู้ด้วยว่าเขาว่าผิดอะไรกันแน่แต่อยากจะพ่วงแถมก็คือคนที่เป็นผู้ปกครองนะฮะนะครับผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้ควรจะได้รับโทษร่วมกับเยาวชนเหล่านี้หรือไม่อันนี้พี่หมอตั้งคำถามเฉยๆนะแต่ส่วนตัวพี่หมอคิดว่าก็ครอบครัวคือสถาบันที่ใกล้ตัวเยาวชนที่สุดแล้วนะครับการเลี้ยงลูกการเอาใจใส่หรือว่าการดูแลใกล้ชิดอ่ะมันควรเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองส่วนใหญ่ถ้าเกิดพ่อแม่ดูแลดีหรือว่าใกล้ชิดเด็กๆอ่ะส่วนใหญ่เด็กจะไม่ค่อยมีปัญหาเหล่านี้หรอกแต่สังเกตว่าคนที่แบบไม่ค่อยให้เวลาเลี้ยงดูลูกหรือว่ามีความรุนแรงภายในครอบครัวนู่นนั่นนี่เด็กมันจะมีแนวโน้มพฤติกรรมมาแบบนี้จริงๆนะครับคิดเห็นยังไงถ้าเกิดเด็กทำผิดผู้ปกครองรับโทษด้วยเด็กอาจจะได้รับโทษน้อยลงแต่ผู้ปกครองคุณต้องโดนหนักถ้าผู้ปกครองรู้ว่าลูกฉันจะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วโดนหนักพ่อแม่จะดูแลลูกดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามหรือไม่แน่อาจจะแบบทำร้ายลูกหนักขึ้นก็ได้เพราะว่าไม่อยากให้มันมาทำความผิดอันนี้พี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เป็นความหนึ่งความคิดเห็นเฉยๆและเพื่อนๆล่ะครับหลังจากฟังประเด็นนี้ไปแล้วคิดว่าควรลงโทษให้หนักเท่าผู้ใหญ่หรือควรลงโทษแถมผู้ปกครองหรือไม่ต้องลงโทษไปเลยเพราะว่าสมองเขายังไม่พัฒนาเต็มที่คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์หรือว่าอยากมานั่งถกเถียงกันนะครับฝากแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งแสนวิวเดี๋ยวเรามาทำเรื่องบุคลิกภาพเกี่ยวกับเรื่องสมองส่วนหน้ากันต่อโอเคงั้นวันนี้พี่หมอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ